อัลกอริทึมของ YouTube ครับ วิธีการที่จะค้นพบในเรื่องของ YouTube เนี่ยนะครับ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะบอกวิธีการนะครับในการค้นพบเรื่องของอัลกอริทึมของ YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งใจดูให้จบนะครับ คลิปวิดีโอนี้มีเคล็ดลับนะครับท้ายที่สุดในวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องจงเข้าใจครับว่าวิดีโอนี้นะครับ มันเป็นวิดีโอที่จะทำให้เราเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากในการที่จะทำให้ช่องของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับในเรื่องของอัลกอริทึมของ YouTube นั้นได้รับความนิยมนะครับ ที่จะทำให้ ตัวของการอัปโหลดวิดีโอเนี่ยนะครับหลายร้อยชั่วโมงต่อวินาทีครับ เนื่องจากเราเองนะไม่มีหรือว่าไม่รู้วิธีการที่จะทำให้ช่อง YouTube ของเราเนี่ย มีคนดูที่เพิ่มขึ้น ยอด sub ที่เพิ่มขึ้น เพื่อทำให้อัลกอริทึมใน YouTube เนี่ยจัดอันดับในไทม์ไลน์ที่ฟีดข่าวในบนมือถือหรือว่าในบนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือ จะทำยังไงครับ ให้มีแนวโน้มชื่นชอบและผู้คนเนี่ยมาชื่นชอบในวิดีโอของเรา จะทำให้ YouTube ของเราเนี่ยจัดวิดีโออัลกอริทึมของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น มีความคิดเห็น มีความชื่นชอบกดไลค์กด Subscribe ที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการปรับเปลี่ยนนะครับวิดีโอของเราเนี่ยมีความสนใจที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีความท้าทายนะครับ รวมไปถึงการวิดีโอที่มีคนถูกใจที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกทั้งมุมโลกจะทำอย่างไรนะครับ ให้ข้อมูลและก็สถิติในแต่ละวิดีโอของเราเนี่ย มีรูปภาพที่ดึงดูดความสนใจนะครับวิดีโอนี้นะครับมันจะเป็นวิดีโอที่มีประโยชน์มาก ถ้าหากคุณเนี่ยดูวิดีโอนี้ให้จบถึงทิ้งท้าย เพราะในวิดีโอนี้จะมี คำเฉลยนะครับ ถึงตอนท้ายได้ที่สุดว่าเคล็ดลับนี้ต้องทำยังไงบ้างนะครับ รวมถึงการที่จะทำให้ ตัวของเราเองเนี่ยดูแล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของวิดีโอมากแค่ไหน เพื่อจำนวนคนที่คลิกเข้ามาดู หรือคนที่ไม่ชอบจำนวนในวิดีโอของความคิดเห็นนั่นแหละสำหรับ รายชั่วโมงนะครับ แล้วก็วิดีโอพวกเราเนี่ยนะครับจะทำยังไงให้เรานี่มีสถิติที่เพิ่มขึ้นในการที่จะทำยอดซับเพื่อเปิดสร้างรายได้ให้เร็วที่สุดนะครับวิดีโอนี้นะครับก็จะบอกว่าสิ่งที่ท้ายที่สุดนะครับที่เคล็ดลับในอัลกอริทึมโดยถึงเป้าหมายและบรรลุ ที่เพิ่มขึ้นนะครับมันมี2ข้อนะครับข้อที่1ครับก็คือช่วยในเรื่องของการค้นหานะครับพวก แล้วก็ความต้องการของผู้คนว่าผู้คนเนี่ยอยากดูวิดีโอแบบไหนบ้างนะครับเราเองเนี่ยต้องเข้าถึงนะครับให้กับผู้คนที่อยากจะมาดูวิดีโอของเรานั่นหมายความว่ามันเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราเองเนี่ยอยากจะจัดขึ้นมานะครับแล้วก็นำเสนอในวิธีการที่เราอยากจะนำเสนอออกไปนั่นเองนะครับข้อที่2ครับช่วยให้ผู้คนเนี่ยมาดูวิดีโอของเราเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับเพราะการที่ช่วยให้ผู้คนเนี่ยดูวิดีโอของเราเนี่ยได้อะไรบ้างเขาจะกลับมาดูวิดีโอของเรานั่นเอง นะครับจนทำให้ มีความที่เราตั้งคำถามว่าอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยมันชอบวิดีโอแบบไหนบ้าง ก็คือชอบวิดีโอที่คนดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับแล้วมันได้ประโยชน์แล้ว คนที่มาดูเนี่ยก็เข้ามาดูอีกทีหนึ่งจะทำให้ยอดชั่วโมงบินของ YouTube ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วมันสามารถทำให้เราเนี่ยยอด sub ของเราเนี่ยบรรลุเป้าหมายที่เพิ่มขึ้นนิดเดียวเองครับ ทำให้ผู้คนเนี่ยชอบวิดีโอของเรานะครับ เพราะว่าอัลกอริทึมนั้นนะครับจะช่วยดูแลในเรื่องของการทำให้ ผู้คนเนี่ยมาชื่นชอบวิดีโอและนำเสนอวิดีโอของเรา หมายความว่าช่องของเราเนี่ยไปโผล่ในช่องของคนอื่นที่มียอดนิยมเพิ่มขึ้น มันหมายความว่าการแบ่งปันวิดีโออีกวิดีโอช่องหนึ่งไปยังอีกช่องหนึ่งเพื่อแนะนำให้ยอด sub หรือว่าผู้คนเนี่ยเข้ามาดูวิดีโอของเรานั่นเอง นี่คืออัลกอริทึมของ YouTube นั่นเองครับ หมายความว่าวิดีโอนี้จะทำให้ผู้อื่นนะครับหรือว่าผู้คนใหม่ๆเนี่ยพบเจอกับวิดีโอเหล่านี้ เป็นประจำในช่องอื่น อื่นๆที่เราอยากจะเข้าไปดูแล้วมันตามวิดีโอของ ดูวิดีโอของเราเนี่ยไปโผล่ช่องนั้นนั่นเองนะครับผมบอกว่าในเรื่องของ 6 ตำแหน่งเนี่ยนี่คือการเจาะลึกในตำแหน่งของความลับที่เป็นอัลกอริทึมของ YouTube นะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้นะครับมันจะเป็นการค้นหาของ YouTube และก็รู้ว่าวิธีการหรือว่าระบบของเราเนี่ยนะครับในการที่จะทำให้อัลกอริทึมของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์และได้ประโยชน์ ในระดับหนึ่งนะครับคลิกวิดีโอถัดไปครับเพื่อจะทำให้ดูอัลกอริทึม ตัวต่อไปว่าผมจะแบ่งปันวิธีการยังไงบ้างอย่าลืมครับวันนี้ จะทำให้ยอด sub ของเราเนี่ยนะครับไปถึง 1,000 sub พร้อม กับการเปิดสร้างรายได้นะครับผมมีฟรีวิดีโอ training ตอนเวลา 10 โมงครับคลิกลิงก์ด้านล่างนี้นะครับแล้วไปเจอกันนะครับ ผม จะสอนว่าวิธีการที่จะทำให้ 1,000 sub โดยเร็วที่สุดภายในระยะเวลา 3 เดือนเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
It's caught in the crossfire. It's caught in the